Cannot see.
<laughs> Nothing.
Cannot see is over there.
เด็กๆน่ารักมาก น่ารักมาก สวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GuReum นะครับ วันนี้นะครับ Day สอง ที่เกาหลีแล้วนะครับผมวันนี้เราจะได้ออกข้างนอกกันแล้วครับอ่ะตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ สิบโมงนะครับ ก็หนาวเหมือนเดิมนะครับสามองศาได้นะครับอ่ะเราก็จะออกข้างนอกกันนะครับ อันนี้วิวตอนเช้า ว้าวสวยมากเป็นเขานะครับอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกไปกันเลยนะครับผมสภาพหน้าพังมากนะครับไป
โอเคจ้า จ้าจ้าบาง
They, no, wait, can? I think can.
แคน
ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็อากาศข้างนอกหนาวมากประมาณ เจ็ด องศานะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นเมืองนะครับ เมืองอะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้นะฮะก็มาซื้อร้านนี้นะ เป็นท็อปอะไรอะ Top เท็น Kids นะครับผม อ่าก็จะเป็นซื้อเสื้อผ้านะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วตรงนู้นนะครับก็จะเป็น wedding อะไรไม่รู้ คือคืออะไรนะ
อ่าแต่งงานแต่งงาน
อ๋อ อ่ะแล้วก็เนี่ยเมืองถือว่าใหญ่อยู่นะฮะ อ่ามีมีอะไรนะ บี ที เอส ด้วยนะครับ เป็นรถไฟนะครับยืนตรงนี้ดีอะแดดมันส่องใช่ไหมมันก็อุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เกาหลีก็จะอยู่กันประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นเนิน มีเนินด้วย บอกเลยว่า มีแต่เขานะครับ เดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยนะ ถือว่าเมืองใหญ่อยู่นะครับ อ่า เหมือนจะเป็นแบบอำเภออำเภอหนึ่งนะครับ แต่ว่ามัน มันใหญ่อะ อืม คนก็ไม่ค่อยเดินนะครับ อ่า ผมเห็นนะ ตั้งแต่ที่กาพยองแล้ว คนเดินน้อยมากนะครับ ก็จะมีแต่รถที่ขับนะครับ
내가 내가
네, fresh 같아 그냥.
เอาของลงมาทิ้งเลยเอาของลงมาทิ้ง ไปไปไปโอเค
<laughs>
โอเค
Uh, clean video, good, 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 good.
อืม
It's okay.
It's okay.
어.
โอเค
여기는 까오리는 everybody do this.
อื ม
Every guy do this. <laughs> In the box.
อืม
이거는
This
이것도 박스, 박스 can be box, right?
เออออกมาข้างนอกนะฮะเออชิลๆอากาศดีมากเลยแล้วก็
Kindergarten.
แดดก็แรง What is this?
Kindergarten.
อ่า
여기 kindergarten. 그냥 kindergarten.
คาชองยูชีวอนคัน
유치원. Kindergarten.
อ๋อ
여기는 elementary school.
교 육 아 학교
학교, 학교, elementary school.
아
Kids go to this school.
학생
School inside a little bit
가 평 학교
inside there. 그 초등학교.
아 โรงเรียนต่างจังหวัดก็จะเงียบๆคนน้อยด้วยเป็นสวนสาธารณะ
In church.
อ๋อ
Uh-huh.
เข้าเขตเมืองของ
이게 like seven eleven, seven.
กาพยอง อืม seven G S
지에스 이십오. We have many. seven eleven도 있고,
อ๋อ
seven eleven, 지에스 이십오, 씨유,
อืม
씨유도 있고 많아요.
มา
어, 여기
อ๋อ
조심 조심. 씨유도 있고, 씨유.
อืม
It's all like a seven in Thai.
อืม
Yeah. The seven eleven은 not that famous in here.
<laughs>
Have me.
Have have but
Uh, uh, not not like not yeah yeah.
have but uh not uh not yet.
Uh, have many before. Uh, have many
อืม
before long time ago.
อ่า long time.
Uh, but the new company come up, C U and G S and E-Mart twenty-four hour.
จิ
그죠?
출력이 완료될 때까지 기다려 주세요.
มาสั่งน้ำ อ๋อ
영수증 출력 중입니다. 출력이 완료 되면 카드와 같이 뽑아주세요.
เข้าไปร้าน ว้าวอันนี้คือตลาดว้าชิจัง
시장.
ชิจังนะครับ
작은 시장.
ว้าวก็เหมือนไทยอะก็ว้าว
파프리,
เอ๊ะ
파프리, 파프리카 어떻게 해요? 오천 원이요. 오, 비싸.
อืม
음, 파프리카 하나도 없네.
อืม
음, 이거 샐러리,
อืม
샐러드 살, 살려고 샐러드가 없어.
อ่า
응. 그래. 왜?
เราออกมาจากตลาดแล้วนะครับก็นี่ซื้อน้ำมาด้วย
조심 조심.
ช่วย
Be careful.
โอ้โหโอ้ที่นี่ก็พอมีคนเดินอยู่บ้างนะครับแต่พวกแต่แบบลุงๆป้าๆก็จะเยอะหน่อยนะเยอะโอเคครับนี่ตรงนี้เป็นร้านอาหารหมดเลยครับอาหารมีเนื้อย่างอะไรอย่างงี้นะครับปิ้งย่างเกาหลีนะครับน่ากินอยู่นะอ่าอันนี้คืออะไรอะศาลาโอ้นี่ก็เป็นห้องพักตรงนี้เป็นคอนโดคอนโดเออ
이건 dormitory야.
หึ
Dormitory.
อ๋อ
Small, I have only one room inside.
อ๋อ one one room for one
Mm, uh, yeah, it's a
อา
the one person living, just uh, working here
อือฮึ
or just study around here. They can rent one unit.
อืม
Not for the family living.
No for one people.
Mm, try. Student or some employee around here. Mm.
โอ้ตรงนี้ไม่มีร้านเปิดลมก็เย็นโอ้แล้วก็เดินขึ้นเขานะฮะนี่ โอ้ เงียบมากตรงนี้ แต่ที่ตลาดอะคนเยอะนะครับ พอออกมันสักสักหน่อยเนี่ย ก็คนน้อยลงละ อืม คนก็ไม่ค่อยเดินกันนะฮะ
The good thing is 매
ส่วนใหญ่เชอ
마가 없잖아, 마.
มา
마 on the street maybe.
อ่าหมอโอ้ dog
어.
on the street is in Thai
야, 야, 야.
เยอะเยอะเออ
어. 조심, 조심.
อ๋อ Was yes เอ๊ะโอเค
여기 우리 아파트 있잖아.
อืม ว้าวเที่ยวบ้านเมืองเขาสงบมาก เหมือนนี่เป็นห้องให้เช่านะฮะ แต่ก็ไม่มีคนเช่านะ เป็นของตึกนะฮะ อ๋อ
Oh, they make inside something.
สงบ อืม อันนี้เหมือนเขาจะเปิดร้านอะไรไม่รู้นะฮะ อืม นี่ผมเอาเสื้อมาใส่อีกชั้นหนึ่งนะฮะ หนาวมาก ก็คืออะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นร้านถ่ายเอกสาร อันนี้เอาขึ้นไปได้นะฮะ Go here
Oh, that's that's uh, belong to condo, but uh, we we can take elevator and go up there.
Oh อา โอเค อันนี้เหมือนทางขึ้นไปนะฮะ รอรอเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้นะฮะ ขึ้นสามารถเชื่อมกับ อ่า คอนโดได้นะครับ เดินขึ้นแล้วครับ Let's go ตรงนี้มันก็จะไม่มี อ่า มีต้นไม้นะครับ ก็จะแบบยังไม่มีใบครับ
이 거 이 거
ก็น่าจะสัก เดือนเมษา
어디 어디 어디
อ่า
여기
อ่ะตรงนี้นะฮะโอเค อืม อ่าข้างล่างตอนนั้นมีสนามเด็กเล่น เห็นปะ ก็มีคน พ่อแม่ลูกมาเล่น <laughs> มาเดินเล่นนะครับ แต่รู้สึกว่าเงียบมาก แล้วก็หนาวด้วยนะครับ แต่อากาศแบบนี้ที่นี่ก็เย็นสบายนะครับ ใช่ อะไรครับเนี่ย <coughs> สูงอยู่ สูงอยู่นะฮะ สบายสบาย ค่อยๆเดินนะ ว้าว จะถึงจุดสูงสุดแล้ว ดู วิว
아, 그 가평 스테디움.
อ่า gapyeong Stadium so big.
여기는 swimming pool.
อ่า swimming pool
어.
อ่า gapyeong Stadium.
저 위에 baseball stadium도 있고. Cannot see.
<laughs> Nothing.
Cannot see over there.
Okay.
It's a 가평
Okay.
Sport Complex.
โอ้ จนทาง ให้เดินเล่นนะฮะก็ เป็นอะไรที่ดีต่อปอด มันไม่มีฝุ่นเนาะ ถือว่าดี นะครับ แสงแดดก็ ส่องมา โอเค อืม เอ๊ะ ข้างล่างก็จะเป็น คอนโด นะครับ เป็นทางลงไป นานๆทีจะได้ถ่ายอะไรแบบนี้เนาะ ปกติผมก็ ไม่ค่อยได้หยิบขึ้นมาถ่ายนะครับ บางทีก็ไม่สะดวก นะครับ อ่า ที่ที่มันไม่สะดวกจริงๆนะครับ คนเยอะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็จะไม่ค่อยหยิบขึ้นมาถ่าย ส่วนใหญ่จะถ่ายเป็นวิวนะครับ หรือว่าถ่ายเฉยแล้วค่อยเอาไปพากย์เอา นะครับ ถ้าพูดแล้ว ผมจะรู้สึกว่ารบกวนคนอื่นนะครับ ก็เลยกะว่าจะ ส่วนใหญ่น่าจะถ่ายแล้วเอาไปพากย์เอา นะครับ แต่ถ้ามีโมเมนต์ ที่เดินชิลๆอย่างนี้ก็ ก็จะถ่ายนะครับ หรือว่าถนน ที่เมื่อกี้ผมถ่ายนะครับ ก็ จะถ่ายมาให้ได้ครับ ผมเดินมาเนี่ย ไปกลับจากตลาดมาโรงแรมนะครับ ก็สัก เอ้ย จากตลาดมาคอนโดนะครับ ก็สักประมาณสามโล สามสี่ โลไปกลับนะครับ รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลยนะครับ น่าจะเป็นที่ว่าอากาศมันเย็นด้วย แล้วก็ มันเดินได้สบายมากขึ้นอ่ะ อืม นี่เป็นข้อดีเลย เริ่มลงแล้ว
Going to your mountain.
Mountain ภูเขาก็เยอะนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ อ่า สร้างติดภูเขาเลยเนี่ย อันนี้ก็ติดภูเขานะครับ เป็นภูเขาแล้ว มันติดนิด แต่เห็นมือผมตอนถ่ายนะ เพราะว่าใช้มือ <laughs> ติดมือ ว้าว
I'll show you the the gym.
อ่าจิม
나온 거.
อ่าโอเค
응. 짐하고 스크린 골프,
อื
골프도 있고 library도 있고.
ม ว้าว เดี๋ยวเราจะไปดูจิมครับ
칠.
โอ้ take a picture อ่า นี่ก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับ Meeting Reading Locker Group Indoor Fitness ก็มี อยู่ในนี้ โอเค
Okay, go ahead.
ลองอยู่ในนี้ อืม
여기는 fitness office.
ชามือ อ่า Fitness
여기가 스크린 골프.
Office โอ้
You wanna go inside?
อ๋อ โอเค
자, wanna, wanna do it again? 자,
อ่า
어.
ว้าว ห้องตีกอล์ฟ ว้าว ห้องตี กอล์ฟ
Wanna do it, you can come down and you can do it.
อืม โอเค ว้าว เป็นฟิตเนส ว้าว เป็นฟิตเนส ว้าว ฟิตเนส แล้วก็เปิดเพลงด้วยนะครับ ติดลิขสิทธิ์
You run here and you can see outside the
ชัวร์ อ่า
view. Nice, right?
ก็มีคนเล่นฟิตเนสอยู่
Mm. Yesterday the picnic.
มีนงมีน้ำให้กินอะไรเงี้ย โอ้ 좋아요
Nice, huh?
Nice ไป เราออกกัน ตอนนี้เป็นทางยาวแล้ว
This is a group exercise room.
โอ้
Yeah. If you have a class, it's open. But no, no class now.
อ๋อ other class ah no class
음. 여기 화장실,
โอ้
여기 locker, shower room.
อ๋อ locker shower room
And go out here. Go to the
Go เอ๊ะอ๋อ ตรงนี้ สามารถเชื่อมกันได้นะฮะ
parking lot. Parking lot.
อ๋อ
Connected to the parking lot.
ฟังเชื่อมกันได้ด้วย ตรงนี้ที่จอดรถ รถเพียบเลย โอ้
We go to home.
โอ้โห
Time to go home. Zoom.
อ๋อ
Ah.
เดี๋ยวเราจะมา มาผิดเมื่อ กี้
Two, two, three.
อันนี้มันคนละตึกนะอ๋อคนละตึกกัน
From here, you need to go up.
โอเค
Go out and
ต้องออกไปที่เดิม ไป ที่เดิมนะครับอ๋อโอ้
yeah.
<laughs> โอ้
Now.
เด็กๆ น่ารักมาก
<laughs>
น่ารักมาก
여기가 오피스.
อ่าออฟฟิศ
빌딩 office. 여기 생활지원센터 여기.
อ่า
아, 여기 오피스. 저기는 senior lounge.
ออฟฟิศ
All the people just go there and just you know, stay there together.
โอ้
여기.
เหมือนเป็นแบบที่ประชุมสำหรับบ้านนี้นะครับทุกคน
응.
แล้วก็มีเด็กๆ <coughs> เด็กเพียบเลย อ่า
아이고 애기들
<laughs>
playground here.
อ่า
야, bicycle 여기 있어요.
อ่า bicycle ตรงนี้เหมือนจะ เป็น
We have like a regular bicycle, electric bicycle, and scooter,
อ๋อ สกูตเตอร์
<laughs> and car.
ว้าว two
We have everything.
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ
To the parking lot.
ว้า
Bicycle parking.
bicycle parking
They don't lock it up. It's just, it's leave it.
<laughs>
Nobody take it. 이거 내가.
อ๋ออ่า
This is mine.
อ่า
If you want, you can, you can ride.
อันนี้ของลุงจินว้าวตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บจักรยานนะฮะเก็บทุกอย่าง
어, 여 기, 나는, 나는 요거 lock 해놨는데.
นะฮะ
집에 가자, 이제. 자, I show you something. 자, open the door. It's connected to the app. 자, 자,
แล้วเราก็พอกดกดจากแอป
잠깐만.
แอป
자,
แล้วประตูจะเปิด
Letting go first, okay?
โอเค เปิดจากแอป รอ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 
자, 자 보세요. 자, 한다.
รอโอเค
자, 여기. 자, 여기 여기 클릭하면, 자,
นี่ ฮะ
클릭.
หนึ่งสองสามว้าวอะไรขึ้นลิฟต์จริงป่ะอ่าครับ
이거는 이거는 driver's license 있어야 돼. You need to have driver's license.
โอเค
음.
ห้อง Let's go เข้าห้อง
아,
อ๋อ let's go โอเคอ่า